อย่ามาทำได้ใจนักนะคะ
คราวนี้จะได้สาสางให้จบสักทีเอ้ย
พอเลย โทษทีนะ วันนี้ฉันขอกลับก่อน
เฮ้
นานาจังน่ะบอกว่าให้ฉันไปส่งชิจิมิยะที่บ้านน่ะ เหรอ
งั้นเราไปฉลองแบบโลกหลังความตายที่ได้เจอกันอีกครั้งดีไหมล่ะ
เออ
ใกล้ไปแล้ว
จ้าจ้าเธอเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ
もう一度立ち上がれ守れ一つの命絶やさぬより。
ฉันกลับมาแล้ว เกิดเหตุฉุก เฮ้ย ไม่ได้คิดว่าจะปล่อยคนแบบนี้บุกเข้ามาในบ้านได้
คิดว่าม่านพลังแค่นั้นจะป้องกันฉันได้อย่างนั้นน่ะเหรอ อย่ามาดูถูกเวทมนต์ของโซเฟียจังเชียวนะ
อย่าละว่าสิ
เฮ้ย ทำไมฉันโดนคนเดียวล่ะ
ริกะ รีบเอารองเท้าไปเก็บเลย วันนี้พ่อแม่ของชิจิมิยะกลับดึกก็เลย ให้อยู่กินข้าวเย็นกับเราน่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรนี่
ถ้าไม่ชอบก็ตัดสินกันเลยว่าใครจะเป็นแม่มดขั้นสูงกว่ามาเลย
ก็บอกว่าให้พอไงเล่า
โอ๊ยเจ็บอ่ะเจ็บนะผู้กล้า
ให้ตายสิเธอเนี่ย
อ๋อ แล้วทำไมเนทราล่าถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ไม่จำเป็นต้องบอกให้ศัตรูรู้
คือแบบว่า
ที่ต้องมาอยู่ที่แบบนี้ก็เพราะได้สัญญากับยูตะเอาไว้
ผู้กล้าก็ดีแล้วนี่
เงอะ
ใกล้เกินไปแล้ว
นา ที่คู่หูร่วมเดินทางไปด้วยกันสักทีแถมเป็นเนทราล่าที่แข็งแกร่งอีกด้วย
ไงเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วปล่อยก่อน
ผู้กล้า
เออ เงอะ เงอะ สำหรับชิจิมิยะก็เหมือนเป็นการทักทายเฉยๆอะ
ชนจมูกเนี่ยนะ
ใช่ชนจมูก
แต่ชนจมูก
เข้าใจแล้วงั้นฉันขอสัญญาเลยนะ ฉันจะไม่เข้าใกล้ผู้หญิงคนอื่นนอกจากวิริกาอีก
จริงนะ
เออ
เย้ฮะได้50คอมโบ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ให้ฮะ
มันอะไรกันเนี่ย
อืม
ผู้กล้าอรุณสวัสดิ์
ไง
ไว้เจอกัน
นี่เดี๋ยวสิ
ไปซะแล้วล่ะ
เกลือมาสาดไล่เลยคุณสุฮะ
ผู้กล้านี่นะผู้กล้า
เออเงย
โทษทีก็แหมคือไม่คิดว่าจะเจอผู้กล้าแถวๆนี้นี่นาสมกับเป็นผู้กล้าที่เคยมีชะตากรรมร่วมกันเลยอะ เนทรลาด โทษทีไม่ได้ตั้งใจจะไปก่อนนะแต่ว่าคือมันตกใจอะ
สายเกินไปแล้ว
เส้นทางก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นฉันก็กลับได้
แต่ว่านะ ฉันจะไม่เข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนนอกจากริกะอีก อ๋อ
เท่านี้เธอก็ไปที่ชอบที่ชอบได้แล้วใช่ไหมะ
อย่าใช้เงินแก้ปัญหาสิ
จี
นี่ริกะ
ใช้เนตรโทรราชแป๊บเดียวก็หาเจอ ตามมาสิ เร็วเข้า
ริกะ
ยูตายูตายูตา ยูตา
เอ้ายืนไหวหรือเปล่า
ขอบคุณนะผู้กล้า
ยูตา ฮะ
อ๋อลิกา
ยูตา
เอ๊ะ
ยูตา ยูตาน่ะ ลืมเรื่องสัญญาไปแล้วสินะ
ริกาเดี๋ยวริกา
เนทอลล่าแม่มดน้อยจอมเวท
ฮะชิจิมิยะไหลหลุดอะ
เอ๊ะ ฮะยา
ทำอะไรของเธอน่ะ
เย้ <laughs> การโจมตีรุนแรงยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว
เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยจู่ๆอะไรอีกเนี่ย
นี่ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกถึงความโกรธได้อย่างรุนแรง ยูตา ฮะ
นี่ไงที่ฉันบอกเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ thank you
อ่ะฮะ
มีอะไรเหรอริกา
เปล่านี่
แบบนั้นมันน่าสงสัยนะโทงาชิคุงมานั่งตรงนี้หน่อย
ลางสังหรณ์ชักไม่ดีแล้วละ
ยูตะขอทำการไต่สวนโดยคู่สัญญา
เอ๊ะ หยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันนะ
รุ่นพี่คุมินเปิดเลยค่ะ
ยายบ้า
น่าสงสารโทงาชิคุงจังเลย
ฉันเปิดเอง
เอ๊ะริกะจังมาสายโหดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ในกระเป๋าใบนี้เต็มไปด้วยความน่าสงสัย เป็นปฏิกิริยาไม่ปกติของเนตรทรราชโธ่ไม่เข้าใจเลยสักนิด
อย่าปานะ
หยุดก่อนค่ะ
เดี๋ยวเธอนี่
ผู้หญิงเหรอ
ไม่ได้นะคะ master ชุดว่ายน้ำเหรอ อะไรอะ
ผู้หญิง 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 ยูตะ
ไง
ไอดอลเหรอ
ใช่นะสิ เป็นไอดอลที่ฉันเป็นแฟนคลับตอนช่วงม.ต้นน่ะแต่ก็เลิกชอบไปแล้วล่ะ
เท่านี้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นสินะ
มันดีตรงไหนไม่ทราบ
เฮ้ย
ริกะจัง
master
นี่เป็นการทำผิดกฎครั้งใหญ่ ระหว่างยูตากับฉัน สำหรับคู่ที่ผูกพันกันไว้ตามสัญญานั้นไม่อนุญาตให้ดูอะไรที่เป็นของลับแบบนี้นะ
แต่ว่าไม่ได้ผิดกฎอะไรสักหน่อยนี่ก็แค่ดูเฉยๆเอง
ไม่ได้จะต้องทำลายทิ้งไปซะ
ของคนอื่นเขานะ
งั้นก็เอาไปคืนเขาสิ
อืม เข้าใจแล้ว พรุ่งนี้นะ
ไม่ได้ ตอนนี้เลย
พรุ่งนี้ค่อยคืนก็ได้นี่
ไม่ได้ ปฏิเสธทุกกรณีของโลกปีศาจ
ใช่ค่ะ อยากดูมากขนาดนั้นเลยเหรอคะทงชิคุงเคยบอกก่อนหน้านี้ว่า ริกะฉันจะมองเธอแค่คนเดียว
ไม่ต้องบอกก็ได้ แล้วนี่นะผู้หญิงก็เป็นดารานะ เธอไม่ได้มารู้จักอะไรกับฉันสักหน่อยนะ เหมือนกับไม่มีตัวตนนั่นแหละ
อ๋อเหรอ งั้นคุณทาคานาชิก็ทำเหมือนกันได้สินะ
<laughs> ผู้ชายคนนี้ฟินมาก
ไม่ได้ ฉันขอปฏิเสธทุกกรณีของมังกรเพลิงดำ
เห็นไหมล่ะ ผู้หญิงก็เป็นเหมือนกันแหละ ถ้ารู้แล้วก็รีบเอาไปคืนเขาซะ เห็นด้วยกับโมริสามะจังจ้า
เอ๊ะ
Dark Flame หน้าหม้อ master
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ก็แค่นานๆทีมีแอบดูรูปอะไรพวกนี้บ้างผู้กล้ายังไงก็เป็นผู้ชายนะ ขนาดเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแอบดูหนังสือโป๊เลย
ก็อันนี้กับอันนี้มันไม่เหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นเคยคว้าหัวใจของยูตะไปก่อนที่จะทำสัญญากับฉันนะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ ตอนนี้เขาเป็นคู่สัญญากับเนทรราชแล้วอะไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ไม่ได้ ก็มันหงุดหงิดอยู่ตรงนี้นี่นะ มันเงยนี่งือนี่นะ งือ
ริกะ ฉันมองแต่เธอคนเดียว
ยูตะ
ไม่ต้องห่วงนะ เพราะฉันมองแต่เธอคนเดียว
ยูตะ
持っててよかった。行くぞ。
ยูตะ関節キス。
なんだよ。
デコモリと関節キスした。
そここだわるかよ。